อยากสั่งซื้อ topper นะครับในโลกออนไลน์ คุณภาพเป็นยังไงดีจริงหรือไม่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมารีวิวให้ท่านดูนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูครับ let's go สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ มิสเตอร์ พี เค Review นะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ ต้นคลิปนะครับว่าวันนี้นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะได้ topper หรือว่าที่นอนนะครับนุ่มๆนะครับเอามาไว้ปูนะครับก่อนที่เราจะใช้ผ้าห่มหรือว่าอะไรปูทับนะครับนั่นก็คือที่นอน topper นั่นเองที่กำลังโด่งดังนะครับแล้วก็ที่กำลังมาแรงในใช้ในเรื่องของการปูนอนนะครับหรือเราจะสามารถนำไปพกพาติดหลังรถไปนะครับในกรณีที่เราไปนอนต่างสถานที่เราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์มันได้นะครับครับแน่นอนครับวันนี้นะครับผมก็มีไอ้เจ้าตัว topper ตัวนี้นะครับนะครับ ซึ่งนะครับทำการสั่งซื้อผ่านออนไลน์นะครับในช่องทาง TikTok นะครับมานะครับแล้วก็วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารีวิวนะครับแบบแกะถุงเลยนะครับว่าสินค้าที่เราสั่งซื้อผ่านออนไลน์นะครับโดยที่เราไม่เห็นสินค้าตัวจริงโดยที่เราไม่ได้จับต้องโดยที่เราไม่ได้สัมผัสนะครับว่าสินค้าที่เราได้มานั้นจะเป็นประมาณไหนนะครับมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับแล้วก็มีตำหนิอะไรตรงไหนไหมเดี๋ยววันนี้ผมมา รีวิวให้ท่านดูแบบ จัดเต็มเลยนะครับโอเคครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาแกะถุงกันนะครับ ก็ลักษณะของถุงนะครับที่แพ็คมาก็เป็นถุงธรรมดานะครับแล้วก็มีสติกเกอร์แปะข้างว่าที่นอนตัวนี้นะครับมีขนาดอะไรยังไงแบบไหนนะครับ ส่วนในเรื่องของอ่าขนาดนะครับอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วเอ้ย สามจุดห้า ฟุตนะครับเพราะว่าเตียงผมที่ผมใช้นอนอยู่ในบ้านพักเนี่ยนะครับเป็น เตียง สามจุดห้า ฟุตนะครับแต่ถ้าทุกท่านอยากจะได้ หก ฟุต ห้า ฟุตนะครับในช่องทางเขาก็มีให้เลือกเช่นกัน นะครับโอเคนะครับตัวนี้จะเป็นสีเทาอ่อนนะครับขนาด สามจุดห้า ฟุตนะครับเป็นผ้านะครับ เขาเรียกว่าเป็นผ้าคัสตอน เก้าสิบห้า กรัมนะครับนุ่มพิเศษ อัดเส้นได้แน่นหนาพิเศษนุ่ม สี่ นิ้ว นะครับแล้วก็ลดอาการปวดหลังราคาถูกนะครับแล้วก็ผมได้ส่วนลดด้วยนะครับในเรื่องของการสั่งซื้อนะครับถ้าเกิดว่าทุกท่านสั่งซื้อผ่านไลฟ์สดก็จะมีส่วนลดนะครับแต่ถ้าทุกท่านสั่งซื้อแบบกดตะกร้าแล้วก็จิ้มไปนะครับก็อาจจะแล้วแต่ช่วงเวลาที่เขาลดราคาหรือว่าทุกท่านอาจจะไม่ได้ราคานี้นะครับผมได้มาในราคา หนึ่งร้อย สี่สิบ กว่าบาทนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณภาพจะเป็นยังไงโอเค ตัวนี้นุ่มอยู่ที่สี่นิ้วแล้วก็ขนาดอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วนะครับเดี๋ยวเราไปปูเตียงกันว่า เตียงนะครับจะนุ่มแล้วก็จะใช้งานได้ขนาดไหนนะโอเคครับ โอเคครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเตียงผมนะครับขนาด สามจุดห้า ฟุตนะครับแล้วก็ ข้างล่างก็เป็นที่นอนแข็งๆธรรมดานะครับ เราจะมาทำการปูแล้วก็ทำการทดสอบดูว่ามันจะนุ่มขนาดไหนนะ เอาเป็นว่าเราเอาผ้าห่มออกนะครับ ผ้าห่มออก แล้วเราก็จะปู topper ทับเข้าไปเลยเนาะ อ่านี่ครับ <coughs> topper ที่เราได้นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ และอีกอย่างนะครับตรงข้างล่างของตัว topper เนี่ยเขาก็จะมีตัว เขาเรียกว่าตัวยึดนะครับกับตัวเตียงนะครับหรือว่าตัวฟูกนะครับที่เราทำการ ไอ้นี้ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณมี อุปกรณ์ที่ทำให้มันนุ่มขึ้นกว่านี้ก็สามารถที่จะใส่ซับเข้าไปเพิ่มได้นะครับนี่เห็นไหม นี่ครับเห็นไหมตรงหัวเนี่ยนะครับเราสามารถใส่หมอนใส่อะไรเข้าไปโดยที่แบบเราไม่จำเป็นต้องพกพาเลยเอ้ยไม่ต้องพกพาอย่างอื่นนะครับก็คือเอาหมอนซ่อนเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นหมอนหนุนนอนได้เลยนะครับ อ่า เป็นผ้าคัตตอนอย่างดีนะครับแล้วก็มีหูเก็บทั้งสี่ด้านนะครับ เห็นไหมมีทั้งสี่ด้านเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ขนาด สามจุดห้า ฟุตนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการนอนดูนะครับว่ามันจะนุ่มขนาดไหนโอ้โห ปูเข้าไปแล้วแบบ รู้สึกว่า ความเป็นคลาสสิกนะครับหรือว่าความน่านอนเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มมากขึ้นเนาะ ครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนอนดูนะครับว่ามันจะนุ่มขนาดไหนโอ้โห แบบ สุดยอดครับ ความหนานุ่มนี่แบบ จริงๆครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมีความหนาของเจ้าตัว topper เนี่ยนะครับความหนาของตัว ความนุ่มเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วนะครับก็ลองทุกท่านก็ลองใช้ไม้บรรทัดวัดดูนะครับว่าสี่นิ้วมันจะหนาขนาดไหน นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นตัว topper ขนาด หนาพิเศษนะครับตรงนี้ทำจากผ้า cotton อย่างดีนะครับแล้วก็ บอกได้เลยว่านอนลงไปแล้วแบบนุ่มจริงครับ ฟินในการนอนเลยนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับเจ้าตัว เดี๋ยวนะผมหาตำหนิก่อนว่าสินค้าที่เราได้มามีตำหนิตรงไหนไหม อ่า ในเรื่องของตำหนิ ก็มีการตัดเย็บอย่างดีนะครับ เป็นการ เย็บ เป็น รูปเป็นร่างอย่างดี แล้วก็ ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ ก็ตามสไตล์ของ Topper แหละนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปยึดกับตัว เตียงนอนตัวเดิมนะครับ มันก็จะมีหูตัวนี้ให้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกไป ก็จะทำให้มันแน่นหนามากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของการนอนเนาะ ก็ โอเค พูดง่ายๆว่าไอ้ตัวผ้าปูนะครับ ไม่ค่อยไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปนอนต่างสถานที่เนี่ยนะครับ เราก็สามารถ พกพาตัวนี้ไป แล้วก็มีแค่หมอนหนึ่งใบก็สามารถนอนได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ต่างสถานที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของห้องนอนที่เราไปนอนแล้วก็มีเตียงแค่เตียงคู่หรือมีมีแค่เตียงเดี่ยวนอนได้สองคน เราก็ใช้ Topper ในการนอนพร้อมกับหมอนหนึ่งใบนะครับ หรือในกรณีที่เราออกแคมปิ้งนะครับ มีเต็นท์หนึ่ง หนึ่งเต็นท์นะครับ เราก็ปู Topper เข้าไปแล้วก็สามารถใช้นอนได้นะครับ หรือในกรณีที่แบบจำเป็นจริงๆนะครับ ง่วงนอนนะครับ ขับรถง่วงนอนอะไรเงี้ยนะครับ ปูหลังรถนะครับ หลังกระบะอะไรเงี้ย สามารถนอนได้แบบสบายๆด้วยนะครับ ก็สำหรับในเรื่องของการรีวิววันนี้นะครับ ก็แบบรีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันเป็นสินค้าที่ บอกได้เลยว่า ตอบโจทย์ในเรื่องของการสำหรับคนที่อยากจะนอนพักผ่อน หรือว่าอยากอยากจะแบบมีที่นอนนุ่มๆ โดยที่แบบเราไม่ต้องใช้ทุนเยอะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ช่องทางในการสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับ แล้วก็ร้านที่ทำการ สั่งซื้อแล้วก็ผลิตตรงนี้นะครับ ผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถกดลิงก์แล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมบอกทุกท่านอยู่เป็นประจำว่า ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านค้า แล้วก็ไม่มีสินไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในการ มารีวิวแบบนี้นะครับ แต่ผมชอบซื้อสินค้า มาใช้แล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูว่า ข้อดีของสินค้าที่ซื้อมาเป็นยังไง ข้อเสียของสินค้าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ในภาพรวมของสินค้าที่สั่งซื้อมาใช้นั้นเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ขอพาทุกท่านนะครับ มารีวิวไอ้ที่นอน Topper สามจุดห้า ฟุตตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูที่ข้อดีข้อเสียของเจ้าตัว Topper ตรงนี้กันบ้างนะครับ ข้อดีอันดับแรกเลยนะครับก็คือหนึ่งนะครับ ที่ซื้อมาได้ในในราคาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม บอกได้เลยว่าราคาถูกมากนะครับ สองนะครับเราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปซื้อที่ร้านนะครับ เพราะว่าช่องทางการสั่งซื้อออนไลน์นะครับมีหลายๆช่องทางแล้วก็ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอให้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ อันดับที่สามนะครับ สะดวกพกพาง่ายนะครับ แล้วก็สามารถม้วนเก็บได้แบบใช้ พื้นที่แค่นิดเดียวนะครับ เราสามารถเอาติดหลังรถไปได้นะครับ หรือว่าเอาติดบ้านไว้ในกรณีที่เพื่อนมาอะไรเงี้ยก็สามารถปูให้เพื่อนได้เลยนะครับ แล้วก็อันที่สี่นะครับ มีมุมตัวนี้ให้ด้วยนะครับ สามารถทำให้ ยึดเกาะกับตัว ที่นอนตัวเก่านะครับ ที่เราจะเอาไปปูทับเนี่ยนะครับ ได้แบบแน่นหนาแล้วก็ไม่หลุดง่ายนะครับ ห้านะครับก็ความนุ่มนะครับ อย่างที่เขาบอกไปนะครับ ว่าความนุ่มมันมีความนุ่มอยู่ที่สี่นิ้วนะครับ นุ่มจริงนะครับ แล้วก็ นอนแล้วก็รู้สึกสบายนะครับ แล้วก็ หกนะครับ ก็คือเบาสามารถซักแล้วก็สามารถที่จะ นำไปทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกสบายด้วยนะครับ แล้วก็ อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ในเรื่องของข้อดี ส่วนข้อเสียนะครับ ก็ ในเรื่องของ topper เนี่ยข้อเสียของมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนในเรื่องของที่เราสั่งซื้อมาอาจจะมีตำหนินิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ข้อเสียมันก็อาจจะมีแหละ อาจจะมีจุดที่ ยุ่ยหรือว่าอาจจุดที่แบบเขาอาจจะเย็บไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของข้อเสียเนาะ ก็ในเรื่องของเท่าที่ผมทำทำการนอนนะครับ แล้วก็ เปรียบเทียบกับตัว ที่เราเคยนอนมานะครับ ความนุ่มมันต่างกันนะครับ เพราะว่า ตัวที่เราเคยนอนก็คือเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวธรรมดานะครับ อาจจะไม่นุ่มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบเรียบนะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีในส่วนของตัวพวกคล้ายๆ กับเป็นพวกรังผึ้งพวกอะไรเนี้ยนะครับ เย็บนะครับ เข้ารูปให้กลายเป็น มีนูนบ้างสลับบ้างนู่นนี่นั่นนะครับ มันก็เลยทำให้ รองรับสรีระของเราได้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีกับข้อเสียของเจ้า topper ตัวนี้นะครับนะครับ ผมก็จะ มานอนเพราะว่าช่วงเที่ยงนะครับ เป็นช่วงที่เขารับประทานอาหารกัน แต่ผมจะมานอนนะครับ ก็ขอทุกท่าน นอนก่อนละกันนะครับ โอ้ นุ่มๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดมีใครมานอนก่อนนี่ก็คงจะสบายนะครับ โอเค <coughs> วันนี้นะครับผม มิสเตอร์ พี เค Review นะครับ กับช่อง พี เค House Studio นะครับ ประจำสัปดาห์นี้ก็ขอพาทุกท่านมาที่รีวิวไอที่นอน topper ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี หน้านั้นจะเป็นสินค้าอะไรนะครับ รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ข้อดีข้อเสียของสินค้าเป็นยังไง ภาพรวมสินค้าของชิ้นนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสินค้าที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ดีอีกชิ้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็น ประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับด้านล่างนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำทุกๆวันศุกร์เลยนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ มิสเตอร์ พี เค Review นะครับประจำวันศุกร์นี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันศุกร์หน้าศุกร์หน้านั้นจะเป็นสินค้าอะไรนะครับ ผมจะมีสิ่งไหนดีๆมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังสำหรับวันศุกร์นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบา
Okay.
ย
Yeah.
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรชมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.